สวัสดีครับครอบครัวรังสิมาการนะครับ วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของการบวช เณรภาคฤดูร้อนแล้วก็บ่ายนี้ได้สิ้นสุด ได้สิ้นสุดเรื่องของการศึก จาก สามเณรฤดูร้อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับผมแล้วก็ครอบครัว มีความยินดีที่ได้มาร่วมงาน ซึ่งเป็นงานการกุศลในครั้งนี้ แล้วก็ มีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเล็งเห็นได้ว่า ในการอุปสมหมู่ อุปสมหมู่เณรภาคฤดูร้อนในครั้งนี้ ได้ส่งผลให้การ เล่าเรียนทางพระพุทธศาสนาในส่วนของเณรภาคฤดูร้อนที่ได้สึกออกไปแล้วนั้นจะได้เกิดผลดีกับครอบครัว ของสามเณรแล้วก็ สังคม แวดล้อม ในส่วนที่ สามเณรภาคฤดูร้อนได้ สึกออกไป แล้วได้ไป ใช้ชีวิตประจำวันกับครอบครัว และอยู่ในสังคม ขอให้การบวช เรียนในลักษณะของ บวชเณรภาคฤดูร้อนนี้ในปีถัดๆไป ให้ประสบผลสำเร็จแล้วก็มีความเจริญ รุ่งเรืองแก่พระพุทธศาสนาต่อไปครับขอบคุณครับ